สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับวิเคราะห์บอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับคนที่ตามผมเมื่อวานด้วยนะครับ น่าจะอิ่มๆจุกๆกันไปเลยทีเดียวกับ สาม คู่เมื่อวาน วันนี้มาเริ่มคู่แรกกันเลย ไปที่ฟุตบอลรายการโคปาอิตาเลียครับยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมลาซิโอ ลงเตะเวลาตีสาม เจ้าบ้านยูเวนตุสเหมือนเสียความมั่นใจไปแล้วกลายเป็นบอลเสียทรง หลังจากโดนลงโทษตัดแต้มไปถึง สิบห้า คะแนน ผลงานของพวกเขาดิ่งลงเหวทันที โดยเกมลีกนัดล่าสุดก็โดน มอนซาบุกมาอัด สองต่อศูนย์ ขณะที่ทีมเยือนลาซิโอ พวกเขามีผลงานที่ดีเพราะไม่แพ้ใครมา ห้า เกมติดต่อกันรวมทุกรายการราคาเปิดออกมาให้ยูเวนตุสเป็นฝ่ายเปิดบ้านต่อปอปอ แนะนำให้อยู่รองลาซิโอดีกว่าครับ ดูทรงนี้แล้ว ลาซิโอสู้ได้แน่นอน อยู่รองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ ไปต่อกันในคู่ที่สองตุรกีซุปเปอร์ลีก เคเซริสปอร์จะเปิดบ้านเจอกับอิตันบู ลงเตะเวลาสามทุ่ม เจ้าบ้านเคเซริสปอร์ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น แม้ว่าเกมนัดล่าสุดในลีกจะเพิ่งกลับมาเก็บสามแต้มได้ แต่ถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมมองว่าก็ยังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากมาก เพราะเกมในลีกเจ็ดเกมหลังสุดเป็นการชนะสองและแพ้ห้าเกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอิตันบู ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย เพราะเกมในลีกเจ็ดเกมหลังสุดเป็นการชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมด้วยกัน และเกมนี้เคเซริสปอร์เองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงหลังกันดู ก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเยือนอิตันบูที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดูโดดเด่น และดูมีทรงกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านที่เกมในลีกเจ็ดเกมหลังสุด เก็บชัยมาได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้น ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอิตันบูจะบุกมา และน่าจะลุ้นเก็บสามแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์อิตันบูเหมาะสมกว่า และคู่สุดท้ายของวันนี้ ยังอยู่กันที่ ตุรกีซุปเปอร์ลีกเจ้าบ้านอาดาน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเฟเนบาเช่ ลงเตะเวลาเที่ยงคืน อาดาน่าแข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สาม ได้ สามสิบเก้า เสีย ยี่สิบเอ็ด แต้ม สามสิบเจ็ด ภายใต้การนำของวินเชนโซ มอนเตลล่า นัดล่าสุดพาทีมบุกชนะซิวาสปอสองต่อหนึ่ง นัดนี้จะกลับมาเล่นในถิ่นที่พวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมเก้าเกมที่ลงเล่นไม่มีคำว่าแพ้ ชนะ หก ด้านเฟเนบาเช่แข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบสี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ ได้ ห้าสิบเอ็ด เสีย ยี่สิบสาม แต้ม สี่สิบสี่ เกมล่าสุดเป็นฝ่ายไล่ต้อนคาซิมปาซ่า ห้าต่อหนึ่ง แม้จะตกเป็นฝ่ายตามหลัง รวมทุกรายการพวกเขาชนะมา สี่ เกมรวดนัดนี้น่าจะเปิดเกมสู้กันสนุก สองทีมมีเกมรุกที่มีสีสัน อย่างไรก็ตาม เฟเนบาเช่ ดูเฉียบคมแน่นอนกว่า น่าจะเบียดชนะได้ มาสรุปกันอีกทีนะครับ สาม คู่วันนี้ คู่แรกไปลาซิโอ คู่ที่ สอง อิตันบู และคู่ที่ สาม เฟเนบาเช่ และขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีแตกอิ่มๆกันทุกตัวที่ให้ไปนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ